ใครดูแลคันไหนบ้างเนี่ย อันนี้เองทำคันไหนเนี่ย
เวฟร้อยสิบครับ
ร้อยสิบกี่วันแล้วเนี่ย
สองวันครับ
สองวันสองวันจริงไหม เอากี่วันแล้วเอาดีๆ
อันนี้ก็ตั้งแต่แข่งพี่
แกแข่งเออตรงนี้เคลียร์งานให้เสร็จเลย เอาให้เวลาคันนี้กี่วันเอาเอาเอาเลยเอา
สองวันไป
สองวันนะให้เสร็จนะ
สองวันไป
คือเอางี้ต่อไปให้เวลาใครนี่ใครทำเสร็จช้า เดี๋ยวกลับส่งบ้านก่อนพักงานการพักงานนี่ก็ลงโทษ
อ๋อส่งบ้านเลยเหรอ
ส่งบ้านแล้ว แข่งรถอะไรก็ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วมันเพราะว่าให้หลังเสร็จให้พากันทำให้เสร็จไง
อืม
หน้าที่ใครหน้าที่มัน อันนี้คันไหน อันนี้ให้สองวันนะ
ครับ
ไอ้บุญมี
เฮ้ย คันนี้พี่เขาถามไปเรื่อยเลยนี่พี่
มึงไม่ต้องเลยคันไหน
หนักเลย
โซนิก
โซนิก
ชมพูครับ
ตั้งแต่ไปขับ ที่ลูกติด
พัง ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เสร็จยังกันเนี่ย
ยังครับเนี่ยประกอบวัน
ยัง
ตั้งแต่ไป
นี้ครับ
เดี๋ยวอะไรก็ให้เบิกหมดทุกอย่างแล้ว
ทำบุญ
ครับ
ใช่ไหมแล้วตอนนี้ของที่ให้เบิกหายไปหมด
ก็ยืนรวมกันเนี่ยครับ
โอ้ยดีดีเอา
เฮ้ย เฮ้ ย มีอะไรหายอ่ะ
อะไรหายบ้าง
บอกความจริงให้เบิกใหม่
ตัวแรกตัวแรกหมุดหมุดดาวหายครับเพราะจริงๆมันไม่ได้หายครับ
มันหายไปไหน
มันอยู่กับตัวฝาครับ
ช่างพล อ่า
อยู่ในเป๋าช่างพล
อันนี้คือจริงเป็นรถตัวเองนะรับผิดชอบนะเองตัวเองทำของหายนะ
ครับ
ตอนนี้น็อต
ลูกสูบลูกสูบครับลูก
ลูกสูบไหน
นี่ครับ
เดี๋ยวดู นี่ก็ให้เบิกใหม่เลยด้วยนี่ด้วยเอา
ไม่เยี่ยม
เอาแล้วแหวนลูกสูบไปไหน
หายครับ
หาย
ครับ
สลักล่ะ
สลักไปไหน
สลัก มันอยู่ในถุงเลยครับมัน
อ๋อ
เออเอา
เหลือเหลือแต่สลัก เอาแหวนหาย เอากิฟล่ะ กิฟลองกลุ่มล่ะ
กิบกิบกิบ
เออ
หาย
เอาละ
หายครับ
เริ่มแต่สลักเริ่มแต่สลัก
เรียบ
เอาแล้วรถตัวเองเนี่ยให้รับผิดชอบเลยเนี่ยที่ว่าที่จริงเนี่ยอยู่ถือว่าบรรจุแล้วได้เนี่ยครบแล้วเนี่ย
ลูกสูบ
ครับ
มีเอ่อรายได้พิเศษแล้ว แต่ว่าเองนั้นมาทำแบบของมันหายเนาะ
ครับ
ก็ต้องโดนหักนะ
ครับ
เท่ากับเดือนนี้ เนี่ยที่เองต้องไปเบิกใหม่ตัวเนี่ยเป็นเงินเดือนเองเลยนะน่ะ
ใช่ครับ
เองไม่ได้เงินเลยด้วยเนี่ยรอบนี้
ครับ
เบอร์รอบนี้ก็ประมาณ
เออเบิกเบิกรอบนี้สองสามพันได้ เอออ่าโอเค
ครับ
สรุปเดือนนี้ไม่ได้ให้เอง เองทำคันนี้ให้เสร็จ
ครับ
ว่าเป็นรถตัวเองรับผิดชอบ
ครับ
โอเค ต่อไปคันต่อไปของใคร เทน่าใครขับนะใครขับเทน่านะ
ไอ้บุญรอดครับ
มันอยู่ไหนแล้วคันเนี่ย
เอา
รถจอดอะไรอย่างงั้นไอ้บุญ
ไม่เห็นครับ
เฮ้ย
มันหนีไปบ้านแล้ว
อีกแล้วเหรอ
โอ้โหดูแบบวันนั้นก็ให้ขับ โอ้โห แล้วล่าสุดเห็นบอกว่าเบอร์คาบูใหม่ มันเอาคาบูไปทำอะไร
เอาไปแยง
เอาไปแย่งใครใครให้ไปแย่ง
ไม่รู้พี่ก็เห็นไอ้ตอนที่มันเอามาใส่ลองสตาร์ทแล้วมันสตาร์ทไม่ติด
เออ
ไอ้เราก็เลยมาดู
ร่างทรงร่างทรง
แยงรูข้างใน
เอาพอเห็นมันจิ
เอาไปแยงตอนคืน
น่าจะตอนกลางคืนแหละ
อ๋อ
อ้าว
น่าจะแอบโมรถคนเดียวไงมั้ง
แล้ว ชิบหายมันเป็นมันคิดอะไรของมันอยู่ดีไปแยง
ก็ไม่รู้สิพี่
แล้วให้ให้แอดออยถามบอกว่ามันนั่งดู YouTube เห็นเขาแยงก็เลยอยู่ดีถอดคาบู
โอ้ยอย่าว่าเถอะโอ้
ไป
นะครับผม
เสีย
ไหนคาบูอยู่ไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไหนไม่เปิดยังไงยังยังงงอยู่นี่
อันนี้ อันนี้เบิกใหม่แล้วไม่ใช่เหรอ
เบิกมาอีกแล้วเหรอ
ใช่พี่น่าจะเบิกใหม่เพราะอันเก่าแยงแล้วไงไหนอันเอาอันแยงมาดูดิอันแยงยังไงวะ
อ๋อนี่
เก่า
มันเยงเพื่ออะไรยังงงอยู่
อันนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ มันน่าจะไปดู YouTube มาเปล่า แต่ใครเขาแย่งคาบูกันวะพี่
มีเหรอเยงคาบู
ไม่มีเขากึงเอาพี่
เออ
เขากึงเปิดปากมันต้องมันต้องแบบ มันต้องเนียนมันต้องเรียบอ่ะเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันเดิมมาดูแล้วเดี๋ยวถามมันก่อนว่ามันทำอะไรยังไง เดี๋ยวจะลงโทษไงเนี่ยมันหมดไปแล้วเนี่ย ชุดทรงชุดสีนี่เปลือกหายหมดต้องไปแบบรื้อมา
แล้วจะกระจายแล้ว
มันอยู่ไหนล่ะเนี่ยอยู่ไหน
เอ้าแล้วมันไปไหน
หลังบ้านใช่ไหมอยู่หลังบ้านไหม
อ๋อแม่งพอมานี่หาย มันไปซ่อนแล้วเดี๋ยวให้ตามหา อ่านี่ดูบันไดรถกูก็หายอีกไหนมันอยู่ไหนไม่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 มองมองอะไรเฮ้ยนี่ไงมันอยู่นี่มันอยู่นี่ ไม่ต้องยิบเลยมึงอะหน้าที่อะไร มาได้ข่าวว่าเอาคาบูเทน่าที่เบิกมาใหม่เลยฮะ
ครับ
มองกล้องเลย เอาไปทำอะไร
เอาอันเก่าเอาอันเก่าไป
ไม่อันเก่าเลย เฮ้ย มันว่ามัน
อัน อัน
สรุปอันเก่าทำไมไปแยง
อันเก่า อันเก่าไปแยงครับ
อันเก่ามันเป็นอะไร
มัน
จบแล้วกูว่า เดี๋ยวแล้วมันเป็นอะไรทำไมถึงเอาไปแยง
เห็นพวกมันฉี่เขาแยงกันเลยทำตามเขา
เขาแยงคาบูนี่นะ
ใช่
เอางี้ไปหาคาบูที่แยงมาก่อนไปไปหามา เรารับผิดชอบด้วย เดี๋ยวทำไม่เสร็จวันนี้ถ้ารถไม่ติดนะ
ครับ
ไปส่งบ้านเลยนะ
ครับ
มาให้รับผิดชอบเองก็ไป อืม เข้าใจเนาะ
ครับผม
ไปไปหามา ของมันคาบูที่มันไป กูเคยแต่ได้ยินจากที่อื่นนะที่ว่าบรรลงบรรลัยการช่างเนี่ยกูไม่นึกเลยว่าบรรลัยการช่างจะมาอยู่ที่กู
สองร้อยลงเหวเลยพี่
โอ้เดี๋ยว
โอ้คุณเหนื่อยใจ
เดี๋ยวนะคิดยังไงถึงไปทำเปิดเปิดปากมันไง เปิดเพื่ออะไร
ไปเอาความคิดมาจากไหน
อืม
ตามตามพวกยังไง พวกมันฉี่เขากวนกันนั่งดู
อ่ะเดี๋ยวรถรถรถ
เดี๋ยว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 อะไรเอาเอามาจากไหน
หัวหัวฉีดก็มีเหรอเขาไปเปิดยังไง
นี่
เอ็งเคยเห็นพี่เปิดไหม
ไม่
เออแล้ว
มันต้องเคยดูจากไหนหรือเปล่าวะ
รถแข่งกูก็ทำให้ดูกูก็ไม่เคยเปิดคาบูเปิดลิ้น ไม่เคยแยงสักแกะเลยนะไปเอาความคิดมาจากไหนงง
มาดูดู
กว้างตรงนี้เลยพี่
อันนี้คือมันคาบูใหม่นะพี่ใหม่ๆนะ
โอ้โหทั้ง ไหนบอกว่า
เก๋านี่อันใหม่อยู่นี่
อันใหม่อันใหม่
เออ ก็มันอยู่ในรถอะก็สภาพมันใหม่อยู่ก็ก็ปกติอะ
ก็คือเขามันเป็นรถเออใหม่ๆมาเลยก็รถมาใหม่ปกติ
เออ ก็มันไม่ได้เป็นไรอะมันใหม่อะ
เริ่มแรกรถคันนี้มันเป็นอะไร
ไอ้
ลูกสูบติดหรือเปล่า
ลูกสูบลูกลูกสูบติด
แค่นั้น ก็เลยไปเปิดปากคาบู
บรรลัยการช่าง
กูเพิ่งเคย แต่ได้ยินในเขาพูดกันนะบรรลัยการช่างกูไม่นึกว่ามันจะมาอยู่ใกล้ๆกูอยู่กับกู เอาไงดีเอาเอางี้ถ้าไม่ติดเนี่ยเบิกมาให้ใหม่แล้ววันนี้ทำไม่ติด แล้วขี่ให้ได้ต้องขี่ให้ดูด้วย แล้วประกอบให้เป็นคัน วันนี้ทั้งหมดสามคันเลย เองด้วยโซนิกเบิกอะไรก็มาห้าม อ่ารายไอ้ที่หักกับเองอ่ะเงินเดือนเองเลย ส่วนเองก็หักกับน้ำท่อมเอง เองกิน อืมเองเดือนนี้จะไม่ให้กินน้ำท่อม
ครับ
เป็นการลงโทษ
ครับ
อ้าวเริ่มเลยอ้าวทำให้ติดทำอะไรไม่ติดเรามาดูนี่ว่าจะทำมันติดไหม
ต้องต้องจุกรูของรูนี่ก่อนครับ เพื่อให้อากาศมันไม่ต้องไม่ไม่ต้องออกครับ
จะจอดทำไมอี
ต้องปิดไอ้ตรงเนี้ย
อ๋อปิด
ครับ
ปิดรูมัน
ครับ
แล้วตอนนี้มันเป็นอะไร
มันช่างบอกว่าไอ้
ไหนช่างไหนช่าง ช่างไหน ช่างไหนบอก
อาจารย์บอกว่า
อาจารย์ไหน
ใคร
ใครล่ะ
ชื่ออะไรคนนั้นอ่ะ
อาจารย์ไหนวะ
เซนิว
อาจารย์นิวบอก
อ๋ออาจารย์นิว
ใช่ใช่
โอ้โหแล้วก็
แกใช่ไหมแกบอกมัน
ใครบอกเอาดีๆให้ทำ แค่นี้มึงยังไม่พูดความจริง
อาจารย์นิวบอก
อ๋ออาจารย์นิว
ว่าจะจุกตรงรู้นี่หรอ
เนี่ย นี่คืออาจารย์นิวอาจารย์นิวบอกอะไรมัน
บอกอะไร
เขายังไม่รู้เรื่องเลยเขาบอกอะไร
จะบอกให้จำตรงนี้ตรงสองรู้ยังไงที่ปิดไว้ยังไง
อ่าใช่อุดอ่ะใช่ถ้าเกิดอุดเนี่ยใช่อยู่แต่ถ้าหากไอ้ควานปากคาบูเนี่ย
ไม่ใช่มันจะบอกบอกพูดนี่บอกอันนี้
กูไม่เคยบอก เออ
เขาถาม
เออ
โอ้
ว่า ลูกพี่ถามว่า
ย
เนี่ย ที่มึงไปแยงเนี่ย
เออ
มึงเอาความคิดมาจากใคร
เอออันนี้
มึงให้แยง
ไปดูช่องไหนอ่ะ
เออ ไปดูจากไหน
ศึกษา
แล้วศึกษาจากไหนอะ
ศึกษาทางไหน มันดูช่องของใครอ่ะแต่ไปเปิดดูนะถ้าถ้าเขาทำจริงเราก็จะได้แบบ เออเออมันดูตามนั้นมาจริงไง แต่อยู่ดีอยู่ไปอยู่ดีจับมาทำแล้วไปว่าถ้าดูนั่นดูนี่มามัน
อ่ามันอาจจะ
เราหาแบบหลักฐานไม่ได้ว่าเองดูมาเอามันต้องมีที่มาที่ไป
ช่างสบายมีไหนทำครับ
แถวแถวบ้าน
ใช่
บบ้านอยู่ไหนเอาพาไปแล้วเดี๋ยวพาไปดูเนี่ยอยากรู้เหมือนกันเหรอวะ
มันใช่อ่ะมันไม่ใช่
โอ้ดิกู
ไม่งั้นก็จะทำมันเนียนๆเพื่ออะไร ครับ ยังงงอยู่
เอายังงงชีวิตเอา
เอาตกลงเอาไงเนี่ย
เอาเอางี้ดีกว่า เดี๋ยวมีกันกี่คนเอาทดสอบแล้วกันวันนี้จะมีกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอะเจ็ดคนนี้อะในนี้เลย เดี๋ยวจะให้ลองถามแต่ละคนเลยดีกว่าว่า เอาสมมติ แค่สมเรื่องสมมติแล้วกันนะว่า จะให้โบทคนคนหนึ่งออกนี่เอา จะเออเลยดูไหมกำจัดจุดอ่อน
ไม่ต้องไม่ต้องลืมตาก็คิดออกพี่เออ
อ่ะ เอางี้เลยกัน เอางี้ อืม ทีละคนเลย แต่ว่าไม่ได้ออกไม่ให้ออกจริงนะ แต่แค่ให้เป็นความคิดในสมมุติเฉยๆ
สมมติสมมตินะสมมติเฉย
อ่ะ ตอบได้เอาเดี๋ยวให้นี่กูนิวแล้วกันเป็นคนใหญ่สุดอ่ะสมมติไอ้นี่เอา เราแบบให้โบทสักคนออกเนี่ยถือว่าโบทใครเอา
ถ้าให้สมมุตินะเลือกเนาะ
อ่ะสมมุติเฉยๆ
อ่าโอเคก็งานไม่ทำลำอย่างเดียว
เออ
เนาะแล้วก็บ้าบ้าๆบอๆเดินเตะเดินเผาขยะเล่นเอามีดฟันต้นไม้เล่น
ว่า เฮ้ยมีคนอย่างนี้เลยเหรอ
มี
ใคร
จนมาจนเขามาฟ้องอะไรว่าพี่ตะโกนเขาด่าให้แจกของรับเขาเนี่ยอยู่แถวริมรางจริง
เฮ้ย มันมีอย่างนี้เหรอทีมเรา
มีจนเขามาบอกเมื่อคืนเนี่ย
เอาโบทเลยคนแรก
แต่ถ้าเกิดโหวตนี่ผมน่าจะโหวตปัญหาเยอะสุดแล้วข้อดีน้อยสุด
เออเอาเยอะสุด
น่าจะเป็นบุญรอด
เอาละ อ่ะสองเลย ลองมาที่ว่าเฮ้ยมีปัญหา เราไม่ต้องเอาตามความคิดเราไม่ต้องเออที่เราเห็นเออเนี่ย
ๆเอาตามความคิดใช่ไหม อืม
อะไรอะไรของมึงไม่ต้องมา อะไรนึกดีๆมึงไม่ต้องอะไร
บางทีก็คิด
เดี๋ยวมึงก็มีสิทธิ์โบสด้วย
ไม่ ไม่ง่าย แล้วก็ไม่ค่อยที่จะยากครับพี่ก็
เออ
ก็น่าจะมีน้องรอดเนี่ยแหละ
โอ้โหน้องรอด
อันนี้พูดดีนะพี่
เออน้องรอด
เออน่าจะมีน้องรอดนี่แหละ
อ่า
เพราะว่าน้องรอดแบบบางทีก็จะแบบ alert ไง alert แบบ เล่นไปทั่วอะไรมั่วไปหมดอะไรบางทีก็เกินไป
อืม เออเออเออ
เออขโมยรถเปล่าถูกไหมพี่ขโมยรถพี่อะ
เออเออเอออย่างงี้แม่งไม่ได้เลย
ยังไม่เลิกกันเนี่ยทุกวันนี้ยังไม่เลิกอะยัง
ยังเหรอ มึงยังไม่เลิกไอ้รอด
เลิกแล้ว
เอาบอกวันนั้นให้เลิกขับรถ
ใช่
มอไซค์มึงขับจักรยานไปทำไม
เอ้าก็เลยบอกขับรถมอเตอร์ไซค์
เอาเลิกขับรถทุกอย่างอ่ะไม่ต้องไปออกถนนไม่ต้องไปอะไรอ่ะ
ทุกอย่างทุกอย่าง เออให้อยู่กับที่ไง
เห็นไหมที่ขับจักรยานออกไปที่มันจะรถจะชนอ่ะ
อ๋อ มันก็คิดว่าเลิกขับรถมอไซค์ไง มันก็เลยไปขับจักรยาน อ่ะโบดโบดไปเลย
อ่ะโอเคตามนั้น น้องรอด
น้องรอด
น้องรอดนะครับ
อ่ะ ไอ้ต้นทดสอบหน่อยอ่ะ อยู่กัน เดี๋ยวมันต้องมีคิดหน่อย มันเพราะอะไร
นิดหน่อย
เออ
น้อง
ก็เอารถผมไปกระจุยกระจุยกระจายแล้วกับ
ล่าสุดเอาไปทำอะไร
เอาเอาไปแซวเด็กไง
มันขับรถเราไปแซวเด็ก
ใช่
เดี๋ยวไอ้รอด
ไหนเรื่องมันไม่ได้ขับ R สามเลย
เออฟีโน่
เอาโบดไปโบดไป
อ่าก็เอาไปกระจายกับบุญมี
ที่ไหนที่ไหน
มันเออมันเอารถ อ่าจำได้เลยที่เล่าให้ฟัง มันเอารถอ่า
โน่
ฟีโน่
ปีโน่ใช่ไหม
ใช่
ไปแซวสาว แล้วนั้นมันไปแซว
สาวคาราโอเกะ
หน้าร้านคาราโอเกะ
คาราโอเกะ
ใช่
มันไปแซวว่าไง
แปลว่าอะไรเอาถามมันพี่
แซวว่าอะไร
ไอ้บุญมีมานี่ไปด้วยกันได้ไหมมานี่มึงอยู่นี่มาอยู่นี่มาอยู่นี่ไอ้รอบนี่อยากรู้อันนี้มารับผิดเลย ไม่ลงโทษนะแล้ว
เออมีคนสงสัยมันพี่
อ่ะอันนี้พูดความจริงเลยพูดพูดความจริงด้วย เอาเอารถพี่เข้าไปใช่ไหมแล้วแล้วมันได้ขอไหม
เออ
ไม่ได้ขอ
ไม่ได้ขอใช่ไหมได้แล้วได้ขอพี่เขาไหมนั้น
ขอครับ
เออแล้ว
น้องคนครับ
ดัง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 
พูดดีๆ
ไม่ได้ขอครับ
เออ แล้ว
จุดประสงค์เอาอย่างแรกจุดประสงค์เอาไปทำอะไร
อะ
ขับเอาไปทำอะไร
เอาไปทำอะไร
ตอนแรกไปเอาหมอนอันเดียว
ไปเอาหมอนใช่ไหมมันพาไปเอาหมอนได้เอาไหมเอาที่ไหน
ใช่ครับ เอาอยู่บ้านเล็บเบียวอะบ้าน
บ้านมันเลยใช่ไหมอะโอเค แล้วสรุปเราขี่ไปปุ๊บ เรากลับมา เราไปเจอสาวใช่ไหม
ครับ
ไปเจอที่ไหน
ร้านคาราโอเกะครับ
ร้านคาราโอเกะ
ครับ
คราวนี้ไปเจอร้านคาราโอเกะใช่ไหมเราขี่ผ่านไปปั๊บ
ครับ
เราไม่ได้ขี่ผ่านเฉยๆเราไปแซวเขา
ครับ
ไปแซวว่าอะไร
ใครพูดก่อน ใครเริ่ม
ใครแซวก่อนเอาพูดจริงใครแซว
น้องครับ
ผมผมก่อนนะผมบอกว่าสองพันไม่สองพันครับ
ก่อน เอาคำจริงเลยมันพูดว่าอะไรสองพันใช่ไหม
ครับ
แค่นั้น
ครับ
เองเองพูดว่าสองพันหมายถึงอะไร
ก็ซื้อสองพัน
อ๋อหมายถึงเองจะไปขอซื้อเขาสองพันไปไหมกับนี่ไหมอ่าเขาตอบไหม
อ๋อ ดิ้งดิ้งดิ้ง
เขาก็จะเดินมาหาครับ
อ๋อเขาจะเดินมาหาเลยเหรอ
ครับ
อ่าอ๋อพอจะเดินมาหาแล้วยังไงต่อใครพูด
ขี่รถขี่รถหนีครับ
อ๋อเขาเดินมาหาเราเดินขี่หนีใครเป็น
ครับ
แล้วไอ้นี่มันพูดอะไรไหม
คนขับ
มันพูดว่าเดี๋ยวกูเย็ดให้หีฉี่หน่อยไง
อ้าวเย็ดเย็ดตอนขี่พูดตอนขี่ไปหรือว่าไง
ตอนตอนโค้งครับ แล้วก็จอดพอดีมันก็ตะโกนเฮ้ยกูเสียวว่ะกระเทยรุ่นใหญ่หน่อย
โอ
อ่า
้
ได้พูดไหม
พูดครับกระเทยรุ่นใหญ่
อะ ไปเราเข้าเป็นกระเทยเหรอ
กระเทยเรื่องผู้หญิงเลยครับ
อ๋อเราไปพูดไปเราพูดคำนั้นวันนั้นเอาสำเนียงวันนั้นเลย
โจยให้ขาด
พูดไปเลย
โอ้ไม่ได้พี่
ไม่ได้อะไรมึงยังมีอะไรต้องเสียอีก พูดมาเลย
พูดเนี่ยโจยให้หีขาดครับ
อ๋อพูดว่า
โจยให้หีขาดครับ
จะโจยให้หีขาดเลย
ครับ
แล้วเขาได้ยินไหม
ได้ยิน
พอเขาได้ยินแล้วเขาทำไงอ้าวแล้วทำไง
แล้วก็
ถามไอ้ฟิล์มเลย
อืม เออ พอพอพออะ
ไปหาพี่ไหม
ถามไอ้ฟิล์มพูดนี่
พอพอเขาพอผู้หญิงเขาได้ยินงั้นเขาทำไง
กูว่าไงเล่า
ผมก็เลี้ยววนยูเทิร์นไปแหละครับ แล้วก็ไปจอดเยี่ยวเยี่ยวเยี่ยว
จดเยี่ยวฟับ
อ่า
แล้วก็ขี่รถขึ้นมาต่อแล้วก็ไปวนอีกรอบหนึ่ง
วนฮะพูดแล้วยังวนไปอีกเหรอ
อ่ะเดี๋ยวนะ มึงมึง
ครับ
ก็คือหลังจากด่านั้นมึงไปจอดเยี่ยวก่อน อย่างสบายใจ
ครับ ครับ
แล้วมึงก็วนยูเทิร์นกลับมาอีก
วนกลับมาผ่านที่เดิม
ครับ
หนึ่งรอบ
วนกลับมาอีกหนึ่งรอบครับ
ผ่านร้านเขาเลยเกมเดิม
มาอีกหนึ่งรอบ
แล้วก็ ก่อนจะถึงปุ๊บไอ้รอบมัน มันอยู่หลังผมแล้วมันคว้ามือมันบีบแต่ปี๊ดปี๊ดประมาณสามรอบครับเพราะทีนี้ พอผ่านปุ๊บหมวกกันน็อกปลิวเลยครับ
เขาโยนหมวกกันน็อกปิวเลย
ครับ
อะ เดี๋ยวไอ้หมวกกันน็อกปิวปั๊บอะไรปุ๊บ บางคนก็ไม่เห็นสภาพรถ ไหนรถอยู่ไหนตอนนี้
ห้องทำใหม่แล้วครับ
ไอ้ที่แตกกระจายใช่ไหม
ครับ
หายแตกยังตอนนี้
ใส่ยัง หรือว่าถอดออก
ถอดออกครับ
ถอดออกมันแตกเลยไง
ข้างล่างข้างล่าง
อันนั้นมันแตกแล้ว
เอาเดี๋ยวพาไปดูคันที่ไปก่อเหตุมามาเร็วรถมาเลยไหน อะไรแตกบ้าง
เนี่ยข้างใต้แค่ข้างใต้เนี่ย
ข้างใต้แตกเลยโอ้บังโคหน้า อะเดี๋ยวถามหน่อยมันแตกได้ไง
ครับผมขี่เข้าป่าครับ
ใครเป็นคนขี่อะแล้วเองขี่เข้าป่าไหม
ผมครับ มันมีกันเยอะแบบ
เขามีเยอะ
ครับ
อ๋อคือวิ่งไล่เขาไล่ออกมา
เขาไล่เลย
ตอนแรกเหมือนมันจะไล่ แต่ผมดูไปดูมา มันมีรถมอไซค์มันจะตามมาไง
เราตกใจ
ครับ ผมแบบเสียวหมดทั้งตัวแล้วตอนนั้นน่ะผมว่าผมต้องตายแน่
ก็เลยขี่หนีเข้าไปในป่า
ๆครับหนีเข้าป่า
ล้มไหม
ไม่ล้มครับ
ลุยไปกระจายเลย
ครับลุยแบบบิดปืดปืดไปเลย
แล้วอันนี้ไม่ฮะ
แล้วไงต่อ
นั่งหลังครับ
นั่งหลัง
เอามาไปด้วยกัน
อ่าเดี๋ยวไอ้นี่คน
นั่ง
ไม่บอกอะไร
ขับใช่ไหม เดี๋ยว ไอ้ไม่ใช่อะไร ไอ้นี่คนขับ แต่ตอนกลับมา ไอ้นี่คนขับขับกลับมาอะแล้วเป็นคนขับกลับมาได้ไง
เอออันนี้มาแล้วไงแล้วแล้วมาได้ไง
น้องอะเป็นคนบอกว่าให้ผมอะตามช่างพลไปรับมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแล้วขี่เข้าป่าแล้วไงต่ออะ
ขี่เข้าป่าแล้วก็ มันติดขี้โคลนแล้วทีนี้ผมก็บิดกระแทกแล้วก็ไปจอดบนดินครับ แล้วก็บอกให้รอบให้พี่พลมารับหนะครับ
อ่าแล้ว
บอบอกคุณ
และเองก็วิ่งหนี
ครับวิ่งวิ่ง
และให้รอดขี่รถออกมาทางเดิมเพื่อมาบอก
ครับ
แล้วทำไมมึงไม่ขี่กลับมาเลย
เออ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนั้นผมทำอะไรไม่ถูกเลยครับ แบบ
งง
จะหลุดแล้วครับ
งงตั้งแต่วนยูเทิร์นไปไปรอบสองละอืม เอ๊ยยังไงวะงง
แล้วรถข้อพังมาเนี่ยใครรับผิดชอบ
ก็ผมไว้รอดถอนนี่ออกนะครับ
โอ้โอ้โห
ไม่ตอด
มึงแก้ปัญหาแก้ปัญหาโดยการถอดทิ้งไปเลย
ตอดออกให้เฉย
อันที่แตกๆ
โอ้ ดีนะตรงนี้มันไม่เอากาวตาช้างมาติดให้
ดูทุกคนครับผม ผมก็ไม่ได้อยากจะว่ามันหรอกครับผม ดูอะนี่แหละคือการสร้างปัญหา สรุปว่าวันนั้นก็ช่างพลไปรับ
ครับ
ถ้าถ้าช่างพลไม่ไปรับล่ะก็นอนอยู่นั่นเลย
ก็วิ่งกลับช็อปครับ
โอ้ไกลไหมจากนั้นมาเนี่ย
ประมาณสามสี่
เออมันสี่
ไปไปกิโล
อะ
หลักกิโลบอกหก
อืม
โอ้ลง
โอ้โหไหวเอ้ย แล้วมึงรู้สึกผิดไหมสำนึกผิดไหม
ทำหนึ่งปีแล้วเพราะว่าเอารถคนอื่นไปพัง
เออ ต่อไปจะทำอย่างนี้ไหมเอาคิดว่าเอาเนี่ยแต่ว่ายังไม่เลิกเอารถไปอีกนะล่าสุดอะ
ได้ ไม่ครับ
บอกให้ขับเลิกขับรถมอไซค์แม่งขับจักรยาน
บอก อ่า
ถ้าบอยขับเลิกเลิกขับมอไซค์เลยผมเลยขับจักรยานครับ
สวนเลนเกือบโดนรถชนอีก เอา
อ๋อ มันก็เลยก็ทีหลังก็บอกให้มันครบไง มันอาจจะนี่ไง มันไม่ได้คน
เลิกขับรถลงถนนอะเดี๋ยวขับแม่งบนฟุตบาทอีกอะ
เอาไป
เลิกขับรถอะรถยนต์รถมอไซค์รถอะไรก็แล้วแต่
แล้วล่าสุดเห็นว่าไป แจกคงแจกควายใครฮะใช่นิว เปิดทำอะ
เออไปยืนด่าเขา
เฮ้ย ไปเดินด่าเขาเลยเหรอ ไปด่าเขาทำไม
แต่แรก
เอ็งคิดว่าเอ็งไปด่าเขางี้แล้วจะบอกเฮ้ยก็กูร้านอยู่สายชิวเว้ยทำไมเหรออะไรอย่างงี้เหรอไปเบ่งเขาอย่างงี้เหรอคือถ้าเป็นเรื่องอย่างงี้นะพี่ไม่ช่วยเองแน่พี่จะปล่อยให้เขากระทืบเองเลย คือเราไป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 แจกของลับใครเขาไปยังไง ไม่พูดอะไรขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ยังพี่
ไม่พูดเฮ้ยมึงคิดว่ามาอยู่นี่แล้วทำตัวเก่าได้อย่างงี้เหรอเออถือว่าอันนี้เป็นเรื่องที่แบบไม่ได้เลยนะในกฎของพวกเราเนี่ยอย่าไปแบบกดส้นตีนคนอื่น เรายังอยู่แบบเรา อันนี้เราต้องเฮ้ยเอางี้ลงโทษเป็นไงวะ
ให้ไปพักผ่อนก่อนดีไหมพี่
พักผ่อน เดี๋ยวงี้จะพักผ่อนเองแล้วกัน กลับไปอยู่บ้าน ไอ้นี่ก็ไปอยู่บ้านด้วยเขาด้วย
ครับไม่ไปครับ
เออ
เดี๋ยวมันเอาตูดผมไป
เฮ้ย
มันเหลืองครับ
มันเอาหมดเลยไอ้นี่เอาไง จะทำรถให้เสร็จวันนี้ หรือจะไปอยู่บ้าน
ทำรถเสียวันนี้ครับพี่
ถ้าไม่เสร็จนะไปอยู่บ้านเลยนะ
ครับ
พอได้ไหมมันว่าจะทำให้เสร็จ ให้มันขี่ให้ได้ว่ารถพวกมันรับผิดชอบ
ให้โอกาสมันพี่
เทหน้าก็เหลือหน่อย
ให้โอกาสมันหน่อย
ให้โอกาสตลอด
โอ้โห ให้มาขนาดนี้แล้วไม่มีไม่มี ไม่มีดีกว่านี้แล้วแหละไม่มีอีกแล้ว
อืม
จริงๆ
มีไหม ถ้าเป็นที่อื่นเขาทำไงอะ
ห้าบาทสิบบาทเขาก็กระทืบแล้ว
เออ
เล่นคนละหมื่นสองหมื่นแล้วเขายังนั่งยิ้มอยู่เลยเนี่ย
อืม เองเป็นพี่ ถือว่าเองเป็นยังเป็นพี่ต้อง
ที่อื่นไม่มีที่อื่นไม่มี
ราคาต่อนี่มาเต็มเลยราคารอง
บอกเขาได้ ใครทำอะไรก็บอกพี่โอมเลยความจริง ไม่ต้องไปแอบเหมือนเนี่ยเหมือนถอดคาบูมึงกูยังงงจนตอนนี้เลย
แยงแยงพี่แยง
เออไปไปแยงคาบู น่าจะเป็นคนเดียวในโลกเลยไป <laughs> เอาไงสรุปว่าเน้นๆวันนี้มึงทำรถให้ติด ติดแล้วก็ให้เวลาอีก เนี่ยจนแบบตะวันตกดินนะ ช่วยกันทำก็ได้ อืม แต่หน้าที่ของเองก็โซนิกแหละ แต่ให้ช่วยกันทำเลยกันเพราะว่าเราผิดคู่อ่า
ถ้าไม่รู้ให้ถาม
อืม ถามแค่นั้นแหละไม่ใช่
ให้พี่บอกให้ช่วยพี่ยามครับ
ให้ตื่นกี่โมง
เนี่ย
ก่อนกี่โมง หกโมง
หกโมงเย็น
หกโมงเช้า
อืม ตื่นตื่นกี่โมงครับเนี่ย
นอนเจ็ดโมงครับ
นอนเจ็ดโมง โอ้โห มึงนอนก่อนเวลาตื่นอีกแล้วมึงนอน
ยอดนอนกับเวลาตื่น
นอนตีห้าครับ
นอนตีห้า
โอ้ ยพร้อมพระ
เออ
เมื่อวาน
ใส่บาตรใส่บาตรเสร็จ
อ่า อันนี้ให้อีกครั้งหนึ่งนะ ต่อไปกล้องจรปิดด้วยไอ้ทุกคนเลยนะ ไอ้ฟอร์ดไอ้ยูไดด้วย ไอ้นี่ด้วย ไอ้ช่างพลด้วย สิบโมงนะ ให้เห็นเลยนะ อยู่กันเลย เดี๋ยวพี่จะสร้างออฟฟิศแล้ว เดี๋ยวกูมาอยู่ตรงนี้เลย
นั่นนั่นแหละเอาตรงนี้เลย
กระจายแน่คราวนี้โอเคนะ ไอ้ยูไดไอ้ช่างพล ทุกคนเลย ทุกคนเลย ไอ้จีพีเอสใบรุ่นจีพีเอสเออ
ไม่ติดล้อเอ้ยติด
เออไป โอเค ไปรอดู ยังไม่จบคลิป อันนี้เดี๋ยวให้ทำเทน่าก่อน จะรอดูว่าจะติดนะ ให้ขี่ให้ได้ด้วยวันนี้ ไป มันยังไม่เลิกด้วย
มึงต้อง
เลิกได้แล้วเว้ยอย่าให้มันกินเยอะหลาย
ไม่มีเหรอ
ตอนกินเริ่มเพียมันขโมยด้วยนิสัยยังไม่เลิกขโมยใช่ไหมเนี่ย
ยัง
เฮ้ย
มันยังขโมยอยู่
โอ้ยไปประมาณ
ยังขโมยไหม
โอ้ย
ขโมยอยู่อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันไหนที่
เฮ้ยมึงไม่ไม่จำได้ไหมกูเคยลงโทษมึงอ่ะรอดที่ขโมยอ่ะ
ขโมยแล้วเหรอ
ขโมยแล้วเหรอ
ไม่ได้ขโมยเลยแกเอาไปคืนแล้ว
เออแต่ถ้าเกิดกูไม่เห็นน่ะ มึงจะเปิดให้กูคืนไหม
นาน
มึงเอาไปใส่ไว้ใต้เบาะเกือบครึ่งโล
ไอ้ ไอ้นุยไอ้นุย
เฮ้ย มึงขโมยใส่ใต้เบาะไว้เหรอ
ที่วันวันวันที่เรามาถ่ายคลิปไงไปท่อมเออวันนั้นแหละที่เรามาถ่ายคลิปต้ม
เออ
ฮะ
ถ่ายคลิปต้มท่อมอ่ะ
วันนั้นเลยเหรอ
วันนั้นแหละที่พี่
มึงขโมยใบท่อมเหรอ
ไอ้นุย
ที่วางวางสองลังอ่ะ
ป้าดมึงทำไมเป็นคนนี้วะ
เปิดเบาะเห็นก่อนเฉย
เอาไง เอาไงเฮ้ยเอาไงดีกว่ามา
ไอ้นุยว่าไงเพื่อน
เอาไงดี เอาไปเท่าไหร่เอาเอาไปกี่ใบ
เอาไปคืนหมดแล้วพี่ไม่ได้เอาไปเลย
เอ้ยทำไมทำไมทำไมขโมยของเขาทำไมคิดอะไรอยู่เอามันมันสมควรได้อยู่ด้วยกันไม่ไปขโมยของเขาไง
ว่าจะแกล้ง
เขาเขาไม่เห็นเขาก็เอาไปมันก็เอาไปเลยพี่
ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาครับจะเอาคืนเลยแหละเอาเอาให้เขาคืนเลย
มานั้นมึงก็มานั้นมึงก็เอาโทรศัพท์กูไปเปิดหนังโป๊ในห้องน้ำอีเวนใช่ไอ้รอบมันเอาเก้าอี้ไปยักว่าในห้องน้ำอ่ะ
เอาเก้าอี้เอาไอ้เก้าอี้ดำเข้าไปห้องน้ำ
จากว่าไม่เป็นไรหรอกแต่มันขโมยของดิ
แล้วเอาโทรศัพท์ผมไปเปิดด้วยประเด็น
มานี่เลยต้องลงห้องมืดแล้วด้านหลังมีห้องมืดเราเราไปการมาจานมาเลยมึงรู้เนี่ยไม่รู้เนี่ยมึงทำผิดของของการที่ขโมย จะโดนเครื่องประหารใหญ่เลยเราก็ต้องบอกความจริงด้วยว่าจะขโมยไปทำไม เอาจริงขโมยไปทำไม
อ๋อจริงไม่ไม่ได้
จะไปขายไหม
จะแกล้งแกเฉยพี่ไม่ได้ไม่ได้
ต้องเลยไม่ต้องเลย มัน มันเขาถ้าไม่รู้บอกเนี่ยคือไม่รู้เลยเนี่ย บอกแล้วนิสัยอย่างเงี้ยตรงนี้จะเป็นเตาเผาเก่าให้มันอยู่ตรงเตาเผานี่แหละยี่สิบสี่ชั่วโมง แล้วเรามาค่อยมาดูมันตอนคืน ห้ามหนีไปไหนถึงการลงโทษทำผิดก็ต้องยอมรับผิดด้วย จะมาบอกว่าไปแกล้งเขาไม่ได้ มันขโมยจริงๆแหละ ลงไปห้องไปนั่งนั่นเลย ไป แล้วก็จำไว้ด้วยนิสัยขี้ขโมย ห้ามมีพวกเราเด็ดขาดนั่นแหละ อยู่นั่นเลย นั่งไป เออ นั่งในรูนั่นแหละ เฮ้ย เดี๋ยวค่อยเอาข้าวมาส่งมันเนอะอยู่ เอางี้ถึงสัก ให้นั่งงี้เลยโอ้ยุงเยอะว่ะ ถึงเที่ยงคืนพอ โอเคไหม คือทำผิดต้องยอมรับผิด แล้วก็เลิกด้วยนิสัยอ่ะ ขโมยของ นะ อย่าให้มีอีก ถ้ามีอีกกลับบ้านเลยคราวนี้เปาเราปล่อยไว้นี่แหละ อยู่นี่นะ ไปไปพวกเราไปจำไว้ครับทุกคนก็คือนี่บทลงโทษของบุญรอดนะครับผม ก็มันขโมย ขโมยของ เฮ้ยเฮ้ยมันจะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าห้ามขยับห้ามห้ามขยับโยกนั้นเลย อืม อยู่นั่นเลย เดี๋ยวเรามาดูอีกตรงเตาเผา เดี๋ยวก็คือจำไว้ใครที่ขโมยของหรืออะไรเราจะมาไว้ที่นี่เลย โอเคนะ ถ้าไม่อยากกลับบ้านก็กลับบ้านแค่นั้นแหละ ไปแค่นั้นแหละฝากทุกคนด้วยครับผมสำหรับคนที่เป็นขี้ขโมยอย่างนี้แหละครับ ผม ผมไม่ชอบเลยครับ ผมอยู่ด้วยกันทำแบบนี้ก็ผมจะลงโทษแน่นอนครับ ผม อันนี้ยังไม่สูงสุดนะครับ ผม ไปยังไงตอนคืนเดี๋ยวเองค่อยเอาข้าวมาเสิร์ฟมัน。